บอกพี่กดดูหนู
ค่ะ อ่ะเปิดดูนิดนึงค่ะ ดูนะ โอ้โห
อ่ะให้พี่โปรดป้อนพี่โปรดเลย โปรดเอาไหม
พูดพูดพอๆครับ
ไม่เอา
ข้าวสวยด้วยนะ
ขอข้าวสวยที่หนึ่งด้วย
จดไปแล้วค่ะเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
อันนี้อะไรอะคะ กินเลยฝั่งนี้ค่ะ
อ้าวถึงจะย้ายที่อ่ะ
ฝั่งนี้ดีกว่า
อะไรนะ
ฝั่งนี้ดีกว่า
เดี๋ยวก็ตกคนตรงนี้เสร็จตรงนู้น
ได้
ไปนั่งทานดีๆค่ะเจ้าหญิง
โอ้โหเก่งมากเลย
จิงเจอนั่งทานดีๆใช้ตะเกียบเอาบะหมี่ไหมคะ ลองไหมคะ รอข้าวใช่ไหมคะ
เข้ามายัง
เดี๋ยวมาถึง
ป้าหนิงสั่งกุ้งมาให้พี่โปรดด้วยนะลูก
เข้ามายัง
นะครับมีกุ้งสั่งแล้วค่ะ
นี่มาแล้วพ่อ
นี่ค่ะ
มีกุ้งไหมคะ
นี่ค่ะลูกข้าวได้แล้วค่ะ
มีกุ้งให้พี่โปรดด้วย
นี่ข้าวมาแล้วนี่มาแล้วมาแล้ว
นี่ไงคะพ่อให้แล้วนี่ listen to daddy คนนี้เนี่ย
ทำไมเขาทำไมเวลาถึง
อันนี้ของพี่บัวปะคะ
ค่ะ
Just listen to daddy, okay, when I call you, okay?
เขาให้ คุณพ่อแล้ว
ทำไมเขาไม่
พี่เหลือใส่กระเทียมให้หน่อย
เขาให้คุณพ่อแล้วเขา
อ้าวหมู
ทำไมเขาไม่
กิน
แม่หมูบัวทานเลยนะคะ
คุยกับคุณหมอ คุณหมอไม่
เดี๋ยวป้าหนิงลวกกุ้งให้นี่ลินเอากุ้งไหมลูกพี่โปรดเอากุ้ง
เอาค่ะ
เอาไหมคะค่ะ
ว่าเขา
ทานเลยค่ะเดี๋ยวพี่ปวดทานเองแล้วนะ
ดูสิพี่โปรดทานเองเก่งมากเลยโอ้โห
คำใหญ่ไปเพราะครับ
เอาดูนะ
โอ้กินแข่งกับนิลินเลยนะวันนี้ใครหมดก่อนคนนั้นได้ของเล่นนะคะ
โอ้โห ใครหมดก่อนเดี๋ยวป้าหนิงจะพาไปซื้อของเล่นนะลูกเอาค่ะ
แหนเซียงจีป่ะลวกให้
กับกุ้ง
เฮ้ยหายไปไหน กุ้งไม่เห็นมาเลยผีสั่งไม่ได้
คุณน้องค่ะพี่รบกวนเร่งกุ้งให้พี่หน่อยนะคะกุ้งสดนะคะเอามาสอง
เกี๊ยวป่ะจ๊ะเกี๊ยวป่ะ
เอาค่ะเอามาสองที่เลยก็ได้ค่ะ เยี่ยม เดี๋ยวใครจะเอาของเล่นอะไรเนี่ยบอกสิคะใครจะเอาอะไร
ทำไม
หนูเอาซุปเปอร์วูแมน
แล้วพี่โปรดเอาอะไรครับ
เอาเครื่องบิน
เครื่องบินโอเค
มีอีกแล้ว
เครื่องบินเยอะไปแล้วค่ะเอาอย่างอื่นได้ไหม
ได้ไหมคะ
แต่ว่าต้องกินเยอะๆก่อนนะไม่งั้นไม่ได้นะคะ
ต้องกินเยอะๆก่อนนะ
น่าสั่งอะไรไหมอ่ะ
มันไม่สั่งเลย
เอ้าไม่สั่งอ่ะ
เออเอาอะไร
เครื่องบินซื้อไปเดี๋ยว
บัวกินอะไรบัวสั่งสิ
เออจะสั่งเอาเลยสั่งเลยนะ
ซ้ำกันนะเนี่ย
นะสั่งไปเร็วสั่งเผื่อบัวด้วย
พี่บัวไม่กินอะไร กินทุกอย่างหรือเปล่า
กินค่ะ
ดี กินเลยลูก
เอาผักอะไรบ้าง
ได้ค่ะ
นี่ กับพี่บัว
ที่ตัก
เครื่องบินซื้อ
เอาอะไรคะ
ขอที่ตักให้น้อง
ไป
อ่ะ
ก็เดี๋ยวก็ซ้ำกันเนี่ย
เหมือนน้องณิรินซื้อแต่เจ้าหญิงอะ
ไปได้ไหม
นี่ลินว่ามีกดเอาไหมคะ อ่ะพี่กดกินก่อนครับ
อย่าเอาอันนี้มาของพี่โฟ
อ่ะขอพี่นัทพี่นัทพี่นัทมีขอพี่นัท
ครับเดี๋ยวขอนะ
อ้าว
ลูก
ขออะไรคะ
ไม่จะ
มะนาวไม่เอาใช่ไหมคะ
จะเอาตะแกรงตักเหมือนของพี่โปรด
ขอ
ขอตะแกรงค่ะ
อันเนี้ย เนี่ยตัก
เอาเนื้อปลาทรงเครื่อง
โทษนะจ๊ะ
แล้วก็หมูทรงเครื่อง
กินนะครับนี่ลินจะหมดแล้วนะ
ใช้แป้งไอวอรี่ค่ะ
เรียนนะผมไม่ได้นะพี่โปจับนะ
ใช้แป้งทาตัวยี่ห้อไอวอรี่ค่ะ
พี่โปจับ
ของน้องณิรินนะคะ
โอ้ดูนี่ลิน
นี่ลินพ่อลวกปลาให้นะ
เอากดดูนี่ลิน
นี่ลิน เฮ้ยกุ้งไม่มาเหรอ
เฮ้ยกุ้งทำไมยังไม่มาวะ
สั่งไปเขาจดไปหรือเปล่า
หญิงสั่งไปตั้งแต่แรกแล้วเพราะว่าโปรดทานเนี่ย
เออไม่มา
โอ้คำใหญ่มากเลย
โอ้โหณิรินคำใหญ่ไหมเปล่า
อุ้ย อ่ะโปรดกินด้วยครับเร็วๆนี้ลินจะหมดแล้วนะเดี๋ยวนี้ลินได้ของเล่นแล้วผมไม่ได้นะคะ
พี่โปรดเร็วแข่งกันเร็ว งอ
เคี้ยวด้วยนะแม่อมนะดูในลินได้อีกค่ะ เดี๋ยวกินเสร็จด้วยนะ
เอาช้อนช่วยไหม
กินน้ำ
เอาน้ำนะครับ
แค่น้ำนี้หรือว่าน้ำอะไรครับ
ไม่เอาน้ำ
น้ำกระติกอะครับ
หนูจะหมดแล้วนะ
เดี๋ยวลินจะหมดแล้วนะคะ
เก่งจัง
เอาเทียมมาหน่อย
เดี๋ยวต้องรีบกินนะ เดี๋ยวลินได้ของเล่นนะ
อยากได้เกี๊ยวกุ้ง
เกี๊ยวกุ้งนี่ค่ะเกี๊ยวกุ้งนี่
ถ้าจะมาให้อีกนิดนึงนะคะ
ได้ค่ะได้ได้
โอ้ย โอ้ ทำตรงนั้น
เออ
บัวทานได้เลยนะจ๊ะค่ะ
อันนี้นะคะ
ว้าวเก่งจังเลยค่ะเก็บ
เกี๊ยวกุ้งหลานทานได้ไหม
น้องไม่กิน
เอาแต่เป็นกุ้งเป็นตัวตัวใช่ป่ะ
นี่เอาหัวใจป่ะลูก
เยอะ
เซียงจีเอาป่ะคะ
ทำไมกุ้งน้องยังไม่ได้อีก
เอาเซียงจีไหม
ไม่หมดอ่ะ
เก่งจังเลยสองคน
เดี๋ยวพ่อเอาเซียงจีให้
หนูจะหมดแล้วนะ
โอ้ยเก่งจังเลยโอ้
หนูจะ
เดี๋ยวไข่ไหม
เอาค่ะใส่ไปเลย
น้องตักด้วยครับให้ของน้องตักด้วยครับ
เดี๋ยวกุ้ง
ขอบคุณครับ
นั่งยืนสองขาเหมือนได้ยินสักได้ยินยืนสองขาเลย
ทานเอาปลาให้น้อง มันไม่เอาอ่ะ
โอ้ดูลินใส่ตะเกียบ ลินเก่งมากเลย
เอาไม่ได้เดี๋ยว กุ้ง
น่าขอดูหน้านะ
โทษนะคะกุ้งสั่งไปตั้งแต่แรกสองที่ช่วยดูนิดนึงนะคะ
แต่ในนี้ใช่ไหม
ขอบคุณค่ะ
ขออันนี้เพิ่มเลย
กุ้งใช่ไหมครับ
โต๊ะมีอันเดียวเอง
กุ้งป้าหนิงสั่งให้แล้วแล้วเดี๋ยวกินเสร็จจะทานไอศครีมไหมกินขนมด้วยไหม
ขออีกสองอันเลย
ไหมป้าหนิงค่ะรับตอบด้วยค่ะ
หนูจะหมดแล้วนะ
ค่ะ พี่ลินเก่งจังเลยค่ะ
กุ้งสดมาแล้วลูก
อ้าว นัดเอาเกี๊ยวป่ะ
อันนี้ของใครคะ
เอาบัวมา
พี่นัทนี่พี่นัทสั่งใช่ป่ะคะ ใช่ค่ะ พี่นัท
อันนี้
พี่นัท
บัวไป ขอชามอีกใบหนึ่งได้ไหมครับ
กุ้งสด
ขอชาม
ยังไม่มาเลยค่ะ
ขาวๆทำนี่นะ
แม่ใส่มะนาวให้หน่อย
หญิงหมูได้ละ
มานี่นะ
ใส่ข้าวให้ด้วยค่ะ
โอ้ เดี๋ยวนะ
เติมข้าวใช่ไหม
เอาผักไหมนิลินเอาผักไหมลูก
แกะในนี้ให้นางก่อนแกะในนี้ให้หลาน
นึกว่าผัก
เอาไหมคะ
ก่อน
ค่ะ
มันเป็นกุ้งเหมือนกันแกะแป้งออกก่อน
นะ
เอาข้าวให้น้องด้วยนะกิน
น้องเกี๊ยวด้วยนะคะ
ใส่ข้าวให้หน่อย
เนี่ย
นี่ไงน่าเติม
ผักด้วยนะ
เออบัวแป้งออก
ใส่มะนาวใส่ข้าว
จ้า
โอ้มันใส่ข้าวโอเค
เดี๋ยวชามอยู่นี่นะ
ขอบคุณค่ะ
ใส่ให้
กุ้งหนิงสั่งตั้งแต่แรกเลยนะ
ไม่เป็นไรอันนี้เดี๋ยวเอาผักใส่ให้น้อง โอเคครับ ของพี่ใช่ไหม
ยังไม่สุกเลย
อันนี้ว่าง
กุ้งของโปรดมาแล้วลูก
ของหนู
ของหนูด้วย
เดี๋ยว
เดี๋ยวให้เดี๋ยว
เดี๋ยวเทให้ใส่ให้นะ
กินไข่กันนะคะ
ไม่เดี๋ยวหาไม่เจออันนี้
ลวกใส่ในนี้เลย ลวกใส่ในนี้เลย โอเค
แม่ไหนอ่ะตะแกรงคะ
หนูจะเอาเหรอคะ
ใครชอบกินกุ้งยกมือขึ้น ใครครับ
โอ้ยนัดเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวค่อยใส่ได้
เอ๊เก่งจังเลย
ยกทั้งตะแกรงเลย
มันไม่เดือด
หนูมันไอ้นี่
แป๊บนึงคุณหมอจะทำอาหาร
มันเดี๋ยวมันมาโดนพี่ปวดร้อนๆไง เดี๋ยวมันโดนเพื่อน ต้องร้อนพี่ปวดไม่ได้ใส่ตรงนี้ค่ะมันร้อนคุณหนู
ช้อนอยู่ไหน
อันนี้
จะ cooking เองเหรอครับจะ cooking เองเหรออ่ะพี่กด cooking เองพี่กดกินนะนี่ลิน
น้องระวังร้อนนะคะ
คนอ่านคนอ่าน คนอ่านนี่ของน้องณิรินอันนี้ของน้องณิรินอันนี้ ของน้องณิรินอันนี้ลูกคนอ่านนี่คนอ่าน
จะคุก
ของน้องณิรินอันนี้ลูกคนละอัน cooking คนละอันแล้วกินให้หมดนะคะใคร
ระวังร้อน
cook เองกินให้หมดนะคะยังไม่สุกลูก
กดยังไม่สุกอะเดี๋ยว
ยังไม่สุกลูก
รอแป๊บนึงให้มันจุ่มไปกับน้ำก่อนนะคะ
รอแป๊บนึง
เดี๋ยวเปิดต้องกินด้วยนะคะ
ใครทำเองคนนั้นกินเองด้วยนะ
ทำแล้วต้องกิน
สุกหรือยัง
นี่เอาเซียงจีใช่ไหมคะ หัวใจปะคะ
พี่โปรดเอาเป็ดเพิ่มอีกไหมลูก
อ่ะกินผักให้พี่โปรดดูด้วย
เอาเป็ดเพิ่มไหมครับเอานะ
มะนาวด้วยใช่ไหมคะ
เอาไหม
หรือน้องจะกินไหมคะถ้ากิน
หนูกินผักด้วยนะ
ได้ค่ะ
เป็ดพอไหมอะบัว
พอค่ะเพราะน้องกินแต่หนัง
แม่ใส่
อะไรคะ
ใส่
ใส่น้ำมะนาว
ใส่ข้าว
ช่วยเนี่ย
ทิชชู่อยู่ข้างนัดอะค่ะ
อยู่นู้นที่ช่วย
อันนี้ของบัว
อันนี้ทิชชู่เปียกเอาไหมคะ
เอาทิชชู่เปียกหรือทิชชู่อะไรคะ
โอ้เก่งจัง
อ้าวกุ้งจะสุกแล้วนะ
อ้าวกุ้งสุกแล้วกุ้งพี่โปรดสุกแล้วกุ้งณิรินสุกหรือยัง
เอาข้าวมีต้นหนูสุกแล้ว
สุกยังคะสุกแล้วขึ้นเลย
เดี๋ยวกินกุ้งแข่งกันนะคะ
เอามาใส่ตรงนี้ของคุณใส่ตรงนี้มันจะได้ไม่ร้อนมากอ่ะเดี๋ยวพี่นะ
อ้าวพี่บัวใส่ไว้ในนี้นะครับของพี่โปรดค่ะกินกุ้งแข่งกันนะ
ถูกแล้วเหรอเนี่ย
สุกแล้วสุกแล้ว
ถูกแล้วเหรอนะ
ไม่รู้
สุกแล้วสุกแล้ว
ดูใสๆอ่ะ
พอแล้วค่ะพอแล้ว
นี่พ่อทำเซ็งจีให้อยู่นี่นี่
พี่บัวกินเลยสิ
ก็ใส่เป็นอย่างนี้มา
เนี่ยมันจะได้แล้วอ่ะ ระวังระวังร้อน
ทั้งสองคนระวังนะครับ
ระวังร้อนนะคะพี่ปู
เล็ก
อ่ะคุณลุงค่ะกุ้งได้แล้วค่ะ
เป็นสีได้แล้ว
ได้แล้วหนูหยิบออกมาเลยหยิบออกมาเลยหยิบออกมาเลยหยิบให้พี่นัทเลยอ่ะให้พี่นัทเลยอ่ะให้พี่นัทหั่นอ่ะ
เนี่ย
โอเค
เอาผักมาด้วย
เดี๋ยวพี่นัท
เงี้ยซิงจีเลยเหรอ
เก่งมาก
เอาค่ะ
โอ้ยนี่มันเละแล้วลูกพอแล้วลูกพอแล้วลูกเนี่ยผักพ่อตักให้แล้วลูก
น้องระวังร้อนนะคะ
ระวังร้อนกันนะ
อ่ะ ทานเลยค่ะ
ไหนดูซิสองคนกินกุ้งให้ชื่นใจหน่อยเร็ว
ว่าไง
น้ำจิ้มไหมคุณหมอน้ำจิ้มไหมคะ
ได้ลูก ได้ลูก ได้ได้แล้วไง
ใส่น้ำมัน
ใส่แล้วค่ะ ใส่แล้วค่ะ
อ่ะพี่บอกกินกุ้ง ไอ้กินกุ้ง
โห
เอาเป็ดอยู่ไหน
โชว์ป้าหนิงกันเลยเดี๋ยวป้าเปิด
ไหนกินกุ้งโชว์แล้วเก่งมากพี่โปรดเก่
เดี๋ยวคุณต้องติดต่อพี่รักษาถูกป่ะ
เอากุ้งกับตะเกียบ
ง เก่งครับ
เดี๋ยวก่อนไม่รู้ติดต่อได้ป่ะนะอยู่เชียงรายเออ
จะกินนี่
เอานะเอาเลยโอ้โหเก่งมากเลย
อ๋อโอเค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 ได้ได้ได้
เก่งครับ
โอเคครับครับ
เก่งจังเลย ระวังร้อนนะคะ
อ่ะ
นี่นะ
อะไรอะไร
หิวละ ขอไปกินข้าวก่อนนะครับคุณผู้ชม ขอให้ดินเนอร์มื้อนี้อร่อยนะคะ